พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรง ซึ่งในวันหนึ่งที่เราจะถูกนำกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นวันที่เราจะถูกสอบสวน ถึงสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่อาธรรม ต่อบรรดามนุษย์ และอัลลอฮ์บอกว่ากุลลุมันอะลัยฮาฟาน และทุกๆสิ่ง จะต้องย่อมสลายและดับสลายนั่นหมายความว่า ทุกสิ่งที่อยู่บนโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์และยินและสัตว์ต่างๆล้วนแล้วแต่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ให้เราทุกคนนั้นได้มีชีวิต เพื่อทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในขณะนี้ในตอนนี้ และในเดือนนี้ เราอยู่ในเดือนรอบิอุลอวัล ซึ่งอยู่ท้าย นะครับประมาณวันที่20ของเดือนรอบิอุลอวัลแล้ว แน่นอนพี่น้องครับในเดือนอาหรับ เหตุการณ์ต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนนี้ ที่เราจะรู้กันว่าเดือนรอบิอุลอวัลนั้นเป็นเดือนที่3ของปฏิทินอิสลาม เป็นเดือนที่ถือกำเนิดของศาสนาทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันพี่น้องครับในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ เป็นการจากลาของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน และเป็นเดือนที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพจากนครมักกะฮ์สู่ดินแดนมะดีนะห์ แต่พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ในวันนี้ อยากจะนำเรื่องราวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในช่วงวาระสุดท้ายของท่าน ในช่วงการจากลาของท่าน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้บรรดามุสลิมและบรรดาซอฮาบะห์นั้น ต่างก็มีความ ทุกข์กับการจากไปของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนแทบที่จะไม่สามารถที่จะพูดได้ บางคนที่นั่งแล้วไม่สามารถที่จะลุกได้ อันเนื่องมาจากข่าวการเสียชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ หลังจากที่การทำฮัจญ์อำลาครั้งสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในปีที่10หลายๆเหตุการณ์หลายๆโองการ ที่บ่งชี้ถึงวาระสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นการประทานสุเราะห์ อิซาจานัสรุลลอฮิวัลฟัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พิชิตนครมักกะฮ์ หรือไม่ก็อายะห์สุดท้ายของอัลกุรอาน ที่ถูกลงมาที่ทุ่งอาราฟะห์ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับอัลลอฮ์บอกว่าอันยอมะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา เป็นอายะห์สุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสให้กับศาสนาทูตของพระองค์ อัลลอฮ์บอกว่าวันนี้เราได้ทำให้ศาสนาของพวกท่านนั้นสมบูรณ์แล้ว และความโปรดปรานของข้านั้นได้ให้แก่พวกท่านนั้นสมบูรณ์ เช่นกัน และเราก็ได้พอใจที่จะให้อิสลามนั้น เป็นศาสนาของพวกท่าน หลายๆคน จากหมู่บรรดาซอฮาบะห์เมื่อได้รับฟังโองการของท่านนบีแล้วนั้น โองการของอัลลอฮ์แล้วนั้นจากคำพูดของท่านนบีนั้น ทำให้พวกเขานั้นหลั่งน้ำตาออกมา เพราะในฮัจญ์ครั้งสุดท้ายนั้นท่านนบีบอกว่า ฮัจญ์นี้เป็นฮัจญ์ครั้งสุดท้าย และหลังจากนี้พวกท่านนั้น ไม่สามารถที่จะพบกับฉันอีกแล้ว พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินทางกลับนครมะดีนะห์ เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กลับถึงนครมะดีนะห์ วาระสุดท้าย ชีวิตของศาสดาทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้ เข้ามาใกล้ทุกขณะ อาการป่วยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ป่วยหนักยิ่งขึ้น ท่านอิบนุอับดุลดัรบอกว่าในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มป่วยนั้น ท่านอยู่ที่บ้านของท่านหญิงไมมูนะห์ และท่านก็ออกไปกล่าวสลามให้กับบรรดาชูฮะดะห์ที่สมรภูมิอูฮุดและชาวบะกียะห์ และในระหว่างทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินกลับนั้น ปรากฏว่าท่านนั้น รู้สึกปวดศีรษะอย่างรุนแรง และพี่น้องครับ ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มป่วย อาการของท่านนั้นเริ่มหนักยิ่งขึ้น และในขณะที่ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามในขณะที่ท่านป่วยบอกว่าไอนะอานะกอดาไอนะอานะกอดา เป็นคำถาม กับท่านหญิงไอชะห์บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปอยู่ที่ไหนพรุ่งนี้ฉันจะไปนอนที่ไหน นั่นเป็นคำถามของท่านนบีเพื่อต้องการที่จะให้ชีวิตของท่านสุดท้ายนั้น ไปอยู่ที่บ้านท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาซึ่งเป็นภรรยาที่รักยิ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ หลังจากนั้นบรรดาภรรยา ก็อนุญาตให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ไปนอนพัก อยู่ที่บ้านท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา และพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกียรติ บรรดาศาสนทูตของพระองค์ ในการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมป่วยนั้น ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดบอกว่าโอ้ไอชะห์เอ๋ย ฉันยังคงประสบกับความเจ็บปวด ผลมาจากการกินอาหารที่เมืองคอยบัต และนบีบอกว่าเวลานี้ ฉันคิดว่าเส้นเลือดของฉันนั้น ถูกตัดขาดแล้วอันเนื่องมาจากยาพิษ นั่นหมายความว่าในสงครามคอยบัตในปีที่7ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นำทัพไปพิชิตเมืองคอยบัต ปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งชื่อไซนับบินติฮาริส ได้นำ เนื้อแกะที่อาบยาพิษมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับประทาน และท่านนบีก็ทานไปหนึ่งคำปรากฏว่าท่านนบีก็คายทิ้ง และก็นบีก็บอกว่า ฉันได้ทุกข์ทรมานเจ็บปวด จากการทานอาหารในครั้งนั้นในปีที่7จนถึงตอนนี้คือปีที่11อันเนื่องมาจากยาพิษอันนั้น พี่น้องครับ ก่อนวาระสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาถึงนั้น รายงานจากท่านอบูซะอีดอัลคุดรี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวคุตบะห์ ได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า อินนัลลอฮ์ค็อยรออับดันบัยนัดดุนยาวะมาบัยนะอินดะฮูนบีบอกว่า แท้จริงแล้ว อัลลอฮ์นะครับ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์เนี่ยจะเลือก ให้กับบ่าวผู้หนึ่งระหว่างดุนยา กับสิ่งที่มีอยู่ณที่อัลลอฮ์ ฟักตารมาอินดัลลอฮ์และบ่าวผู้นั้น ก็เลือกที่จะ ไปอยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อท่านอบูบักรได้ยินเสียงกล่าว ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วพี่น้องครับ ฟะบะกาอบูบักรอบูบักรก็ร้องไห้อบูบักรนี่พูดกับตัวเองบอกว่าฉันร้องไห้ทำไม ในเมื่อว่าบ่าวคนหนึ่งนั้นเลือกที่จะไปอยู่กับอัลลอฮ์ แทนที่เราจะแสดงความดีใจปิติยินดีกับคนคนหนึ่ง กับบุรุษคนหนึ่งที่เขานั้นจะกลับไปรับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ แต่แล้วบ่าวผู้นั้นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอบูบักรรู้อบูบักรก็จึงร้องไห้ กับคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะนบีนั้นเลือกที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิต เป็นระยะเวลา5วัน ในปลายเดือนซอฟัร แน่นอนพี่น้องครับในวันพุธ อาการของท่านนบีทรุดหนักยิ่งขึ้น ท่านนบีเป็นลมอันเนื่องมาจากอาการป่วยของท่าน และในวันพฤหัส ก็ยิ่งทวีคูณความรุนแรงยิ่งขึ้นจากอาการป่วยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สั่งเสียแก่บรรดาซอฮาบะห์หลายๆคำสั่งเสียด้วยกัน และต่อมาพี่น้องครับ ในช่วงเวลามักริบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ออกมานำละหมาด ให้กับบรรดาซอฮาบะห์ในช่วงเวลามักริบ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านสุเราะห์อัลมุรสลาต หลังจากละหมาดมักริบเสร็จเวลาอิชามาถึง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็อาการหนักยิ่งขึ้น ซึ่งไม่สามารถที่จะออกมานำละหมาดได้ ในขณะนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกให้บรรดาซอฮาบะห์ อัศลันนาส ให้พวกเขาไปละหมาด กุนนาละฮุมยันตะซิรูน แต่บรรดาซอฮาบะห์นั้นไม่ยอมที่จะละหมาด รอคอยการออกมาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีก็ได้สั่งให้คนใช้ นำถังน้ำมาถังหนึ่งแล้วก็ให้เทน้ำไว้ แล้วนบีก็ลูบหน้า อาบน้ำเพื่อที่จะให้ฟื้นจากอาการป่วย พี่น้องครับ และปรากฏว่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ไม่ยอมที่จะละหมาด พอนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟื้นจากอาการเป็นลมครั้งที่หนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นลมครั้งที่สอง และเป็นลมครั้งที่สาม จนบรรดาซอฮาบะห์นั้นไม่ยอมละหมาด เพื่อที่จะรอคอยการออกมานำละหมาดของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหลังจากนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกให้ นะครับให้คนไปบอกให้ท่านอบูบักรนั้นได้นำละหมาด หลังจากนั้นท่านอบูบักรอัสซิดดีก เป็นบุคคลที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับท่านอ่านไม่ได้พอท่านอ่านแล้วท่านจะร้องไห้ ท่านก็เลยสั่งให้ท่านอุมัรนำละหมาด แต่ท่านอุมัรก็ปฏิเสธที่จะละหมาดบอกว่าท่านนั้นมีสิทธิ์มากกว่าฉัน หลังจากนั้นพี่น้องครับ ท่านอบูบักรก็นำละหมาด และในวันที่เหลือ จนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ้นชีวิต และมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่น้องครับในวันเสาร์ ช่วงเวลาละหมาดดุฮรี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้สึกตัว จากอาการป่วย ท่านก็ ออกมา เพื่อที่จะละหมาดซุฮรี ในขณะที่ออกมานั้น ก็มีท่านอาลีบินอบีตอลิบ อยู่ข้างท่านนบีและท่านอับบาสบินอบีตอลิบ คอยที่จะแนบข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะพยุงให้ท่านนบีนั้นสามารถที่จะเดินได้ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ในขณะที่ท่านอบูบักรอัสซิดดีก ได้นำละหมาดซุฮรีอยู่ และท่านอบูบักรก็รู้สึกว่า ท่านนบีนั้น กำลังจะมากำลังออกมา เนื่องจากได้ยินความรู้สึกและก็ได้ยินเสียง และท่านอบูบักรก็ต้องการที่จะถอยเพื่อที่จะให้ท่านนบีนั้นนำละหมาด พี่น้องครับ แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทำเครื่องหมาย บอกให้ท่านอบูบักรรู้ว่าไม่ต้องขยับไปไหนนะครับให้ยืนอยู่ที่เดิม และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ไปยืนอยู่ข้างท่านอบูบักรอัสซิดดีก และหลังจากนั้น ท่านนบีก็เป็นอิหมัม แทนท่านอบูบักร ในสภาพที่ท่านนบีนั้นนั่งละหมาด และท่านอบูบักรนั้นก็คอยเป็นอิหมัมคนที่สองนั้นหมายถึงว่าเป็นผู้ที่จะทำให้รู้ว่านบีละหมาดไปถึงรอกอะห์ที่เท่าไหร่ ในสภาพที่ท่านอบูบักรนั้น เป็นผู้ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งเสร็จละหมาด บรรดาซอฮาบะห์ต่างก็มีความปิติยินดี บรรดาซอฮาบะห์ต่างก็มีความดีอกดีใจ อันเนื่องมาจากอาการป่วยของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นดีขึ้น พี่น้องครับแต่หารู้ไหมว่า นั่นเป็นครั้งสุดท้าย นั่นเป็นครั้งเดียว ที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้เห็นหน้าศาสนาทูตของเขาจะได้เห็นหน้านบีคนสุดท้าย พี่น้องผู้ที่มีเกียรติที่รักต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ในวันอาทิตย์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ปล่อยทาส และก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บริจาค7 ดีนาร์ที่มีอยู่ณที่บ้านของท่าน และ มอบอาวุธทั้งหมดให้กับกองทัพของมุสลิม พอวันอาทิตย์ผ่านไปพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ในเช้าวันรุ่งขึ้นของวันจันทร์ ที่12รอบิอุลอาววัล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งนำละหมาดโดยท่านอบูบักรอัสซิดดีก ในตอนละหมาดอัลฟะญัรละหมาดซุบฮี ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เปิดม่าน ที่หน้าต่างของท่าน แล้วปรากฏว่า ท่านนั้นได้เห็นบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ยืนละหมาด และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ยิ้ม และก็หัวเราะ และใบหน้าของท่านนั้น ดุจแสงดังดวงจันทร์ เมื่อบรรดาผู้ที่มาละหมาดนั้น ได้เห็นใบหน้าของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว พี่น้องครับ พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกมีความปิติยินดีเป็นอย่างมาก และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นละหมาดให้เสร็จ และท่านนบีก็เข้ากลับไปในห้อง และก็ปิดม่านลง พี่น้องครับ ไม่มีสิ่งใดที่เขาจะได้เห็นใบหน้าของท่านนบีนั้นมีความสุข มันก็จะทำให้พวกเขานั้นมีความสุขไปด้วย และในช่วงยามสาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เรียกลูกสาวฟาติมะห์ มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อที่จะพูดและก็สั่งเสีย ท่านหญิงฟาติมะห์ ก็ได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบอกกับลูกบอกว่ายินดีต้อนรับลูกสาวของฉัน บอกว่าท่านหญิงฟาติมานั้น นั่งอยู่ ด้านขวาหรือด้านซ้ายของฉัน และท่านนบีก็บอกความลับกับนาง เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเสร็จแล้ว นางก็ร้องไห้ พี่น้องครับ ต่อมา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกความลับอีกอย่างหนึ่ง ปรากฏว่านางก็หัวเราะ ท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่า ฉันไม่เคยเห็นเธอ ถึงสองสภาพด้วยกันในเวลาเดียวมีทั้งหัวเราะและก็มีทั้งร้องไห้ พี่น้องครับ ปรากฏว่าท่านหญิงฟาติมาก็ไม่ได้บอกความลับกับท่านหญิงอาอิชะห์จนกระทั่งว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ้นชีวิต พี่น้องครับหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ้นชีวิตแล้ว ท่านหญิงอาอิชะห์ก็ถามคำถามเดิมบอกว่าอะไรคือความลับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นบอกกับเธอในวันนั้น ท่านหญิงฟาติมาก็บอกกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่า อินนะญิบรีนกานะยูอาริดูกานะยูอาริกานะยูอาริดูนีอัลกุรอานคุลุซะนะ ท่านหญิงอาอิชะห์ท่านหญิงฟาติมาบอกกับท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าทุกๆปีนั้นญิบรีนจะมาทบทวนกุรอานให้แก่ฉันปีละหนึ่งครั้ง แต่ในช่วงท้ายของชีวิต ญิบรีนจะมาทบทวนกุรอานให้กับฉันถึงสองครั้ง นั่นหมายความว่าฮาตรออาจาลีนบีบอกว่าจุดสิ้นสุดวาระสุดท้ายของฉันนั้นกำลังจะมาเยือนฉันแล้ว พี่น้องครับ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกกับท่านหญิงฟาติมาในตอนนั้นบอกว่า คนแรก ที่จะเสียชีวิตหลังจากฉัน จากบรรดาครอบครัวของฉันคือท่านหญิงฟาติมา เพราะระยะเวลาจากการสิ้นชีวิตของศาสดาทูตมุฮัมมัด ใน เดือนรอบิอุลอวัลในปีที่11ปรากฏว่าท่านหญิงฟาติมาก็มาเสียชีวิตในปีเดียวกัน ในวันที่3เดือนรอมฎอน พี่น้องครับ และสิ่งที่นาง ดีใจและหัวเราะในครั้งนั้นก็หมายความว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งข่าวกับท่านหญิงฟาติมาบอกว่าฉันจะให้เธอนั้นเป็นผู้นำสตรีของชาวสวรรค์นางก็หัวเราะด้วยกับความปิติยินดี พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย บรรดาซอฮาบะห์และเครือญาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่ว่าจะเป็นท่านฮัสซันฮุเซน และบรรดาภรรยาคนอื่นๆก็ได้รับคำสั่งเสียจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลายๆอย่างด้วยกัน และพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านหญิงฟาติมา รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้บอกได้เห็นสภาพถึงการป่วยของท่านนบีนั้น ท่านหญิงฟาติมาบอกว่า ฉันไม่เคยเห็นคนใด ที่จะเจ็บปวดรวดร้าว มากไปกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์อีกแล้ว ฟะกอละลาฮาพี่น้องครับ และท่านนบีก็พูดกับลูกสาวบอกว่า ไลซะอะลาอาบีกการบุนบะดันโยม และพ่อของเธอนั้น จะไม่มีวันเจ็บปวดอีกแล้วหลังจากวันนี้ต่อไป ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งเสีย ต่อบรรดาซอฮาบะห์ ท่านอาลีบินอบีตอลิบบอกว่า กานะอาคิรุกะลามิรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำพูดสุดท้าย ที่เป็นคำสั่งเสียแก่ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนบีบอกว่าอัสศลา อัสศลาวะมามะละกัตอัยมานุกุมนบีพูดแบบนี้ถึง3ครั้ง นั่นหมายความว่าพวกเจ้าจงรักษาการละหมาด จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดวะมามะละกัตอัยมานุกุมและสิ่งที่พวกเจ้านั้นครอบครองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ลูกหลานครอบครัวต่างๆมากมายจะต้องรับผิดชอบในวันนั้น พี่น้องครับ ระยะเวลาก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิต ในเช้าวันจันทร์ ท่านอุซามะห์บินเซด ได้เข้าไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะตอนนั้น ท่านอุซามะห์บินเซดกำลังจัดทัพเพื่อที่จะออกไปรบ กับ กองทัพของโรม และท่านอุซามะห์ต้องการที่จะอำลาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ เห็นท่านอุซามะห์ และปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยกมือขอดุอาให้ และท่านอุซามะห์ก็เห็นถึงการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในตอนนั้น ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ที่อยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในห้อง และปรากฏว่า ท่านอับดุลเราะห์มานบินอบีบักร ในมือของท่านนั้นถือไม้ซิวากอยู่นะครับไม้ข่อย ที่ใช้ในการทำความสะอาด และเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็น ที่มือของท่านอับดุลเราะห์มานบินอบีบักรนั้นมีไม้ และท่านนบีนั้น ก็รู้ว่าท่านนบีนั้นชอบที่จะใช้ไม้ข่อยในการทำความสะอาดของท่านนบี ท่านหญิงไอชะห์ ก็เลยเอาไม้ ที่อยู่กับท่านอับดุลเราะห์มานนั้นมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงระยะเวลาสุดท้าย ในขณะนั้น กาน้ำ กระป๋องน้ำที่อยู่ข้างๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ท่านนบีก็ได้เอามือไปจุ่ม และท่านนบีก็เอามือมาลูบหน้า และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อินนัลเมาติซักรอต อินนัลเมาติซักรอตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงแล้ว ความตายนั้น เป็นสิ่งที่เจ็บปวด เป็นสิ่งที่มึนงงยิ่ง นี่คือความเจ็บปวดของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในวาระสุดท้าย ลมหายใจสุดท้าย ที่ท่านหญิงไอชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าว่า ในขณะที่ท่านนบีใกล้จะเสียชีวิต ศีรษะของท่านนั้น วางอยู่บนตักของฉัน โดยที่ท่านนั้นได้หมดสติไป แล้วก็ฟื้นขึ้นมา มีสติอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จ้องมองไปยังเพดานของบ้าน โดยที่ท่านพูดบอกว่า มะอัลลซีนะอัลลัมัลลอฮุอะลัยฮิม มินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาอิวัสศอลิฮีน วะฮะซุนะอุลาอิกะรอฟีกา อัลลอฮุมักฟิรลี วะรฮัมนี วะอัลฮิกนีบิรรอฟีกิลอาลาอัลลอฮุมัรรอฟีกิลอาลา นี่เป็นคำพูดสุดท้ายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในความหมายบอกว่า ขอให้ฉันนั้น ได้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ประทานความโปรดปรานให้แก่เขา จากบรรดานบี และบรรดาคนที่สัตย์จริง และบรรดาผู้เสียชีวิตในสมรภูมิรบ และบรรดาคนดีๆทั้งหลาย ชนเหล่านี้แหละ คือกลุ่มชนที่เป็นมิตรสหายที่ดียิ่ง และนบีก็บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์อภัยโทษให้แก่ฉัน ได้เมตตาแก่ฉัน และให้ฉันนั้น ได้อยู่กับสหายที่ดี ได้อยู่ร่วมกับสหายที่ดีด้วยเถิด พี่น้องครับนี่คือคำพูดสุดท้าย ของศาสนาทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยโทษ ได้เมตตา และได้อยู่ร่วมกับคนที่ดีๆอัลลอฮุมะรอฟีกิลอาลาอัลลอฮุมะรอฟีกิลอาลาอัลลอฮุมะรอฟีกิลอาลา พี่น้องครับ เมื่อท่านหญิงฟาติมา ผู้เป็นลูกสาวนั้น ได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของผู้เป็นบิดา ผู้เป็นศาสนาทูตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อานัสบินมาลิกได้บอกว่า พ่อจ๋า พ่อนั้นได้ตอบรับคำเชิญของพระผู้อภิบาลของท่านแล้ว และพ่อจ๋า สถานที่ที่เจ้าจะไปอยู่สถานที่ที่พ่อจะไปอยู่นั้น คือสวรรค์ชั้นฟิรเดา และพ่อจ๋า เราจะแจ้งข่าวแก่ญิบรีลถึงการเสียของท่าน พูดในทำนองของความเสียใจพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ทั้งหลาย และท่านหญิงฟาติมา ก็กล่าวกับท่านอานัสบินมาลิกบอกว่า เจ้ามีความรู้สึกอย่างไรยาอานัสอะตอบัตอังฟุซะกุมอันตะฮซูอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตตุรอบ ท่านหญิงฟาติมา กล่าวถามท่านอานัสในขณะที่ท่านอานัสนั้นกำลังเอาดินกลบหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ด้วยกับความรัก ด้วยกับความ รักที่พวกเขาเหล่านั้นมีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอานัสไม่ได้พูดและก็ไม่ได้ตอบคำถามของท่านหญิงฟาติมา พี่น้องครับ นี่คือวาระสุดท้ายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้เสียชีวิตในวันจันทร์ที่12เดือนรอบีอุลอวัล ในขณะที่ท่านอายุ63ปี ในปีที่11อันฮิจเราะห์ และพี่น้องครับ ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้บอกสภาพถึงบรรดามุสลิมที่อยู่ในตอนนั้น ที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านหญิงอาอิชะฮ์ก็บอกว่า มุสลิมในนเปรียบเสมือนกับแกะตัวหนึ่ง ที่มันหลงฝูง อยู่ในท่ามกลางป่าที่ฝนตกหนักที่มันมืดมิด อันเนื่องมาจากการสูญเสียนบีของพวกเขา แต่อานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอัน ได้บอกว่า ในวันที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้ามายังนครมะดีนะห์เปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่เจิดจรัส แต่ในวันที่ท่านรอซูลุลลอฮ์จากเราไป เปรียบเสมือนกับทุกสิ่งมันมืดไปหมด พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย บางครั้งหัวใจของเรานั้นไม่ยอมรับกับการจากไปของศาสนาทูต แต่นี่พี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้จากเราไปนะครับต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้ยึดมั่นและปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้บอกแล้วว่า ทุกๆชีวิตนั้นจะต้องดับสูญ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าวะมาจะอันนาลิบาชะรินมินกับลิกัลคุน อะฟะอินมิตตะฟะฮุมุลคอลิดูน อัลลอฮฺบอกว่า เราไม่ได้ทำให้มนุษย์คนใด มาก่อนหน้าเจ้านั้นยังคงอยู่แม้ว่าเจ้าจะตายนั้น แน่นอนพวกเขาจะไม่ตายขนาดนั้นหรือ นี่เป็นคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุลลุมันอะลัยฮาฟานนะครับแน่นอนพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทั้งหลายหวังว่าเรื่องนี้คงจะเป็นอุทาหรณ์และเป็นข้อคิดในตัวของผมและพี่น้องทั้งหลายในการจากลาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรามีความเจ็บปวดเราต้องนึกความเจ็บปวดของท่านนบีให้มากที่สุด